คลิปวิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมสำหรับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปรับชมกันเลย
โอเคนะ
พร้อม3 2 1 go
อ้าว
อ้าว
อย่าต่อยกันครับ อย่าต่อยกัน
ไอ้ไม้ปูบ้างนะ
เบีย
คนแรกนะ
เบียร์เลือก
ปล่อยกดเลยตั้งปล่อยกดเลย
เลือกก่อน
เบียร์คนแรกกูเลือกนะ
ไอ้คือเบียร์ใช่ไหม
ค่อยๆเลือกครับอย่าเร็วอย่าเร็วอย่าเร็วเดี๋ยวบั๊ก
เลือกก่อนเลย เบียร์เลือกเลยเดี๋ยวเลือกคนสุดท้าย
มีดอันไหนนะพี่มีดอะมีดอะ
เลือก
เลือก
เลือกไปได้เลยยังไม่เลือกอาวุธ
ตัวก่อนไม่ใช่เหรอไอเลสเล่นเป็นไหมน่ะ
ใครคนนึงเลือกก่อนเลย อ้าวมึงเลือกเลยเดี๋ยวกูเลือก
ไปปะ
ไอ้ไม้ปู
วันนี้ลาวีเขาเยอะไป
ไม้ภูมีออโต้กับพี่จ่อยนะ
ตัวเป่าอะไร
ดูมันไม่เห็นไม่เป็นสีฟ้าเป็นกระเป๋า45
บนขวาไงดูบนขวา
ดูบนขวานะครับเรียกกระเป๋าดูบนขวานะ
450 450
ขอให้ก้าวหน้าเอง450
ได้ปะ
อีกคนหนึ่งอ่ะ
ว่าเป็นลูกเหรอ
544 544
อ๋อบอลลูก
อาวุธเหลือ อ่ะ เหลืออะไรอ่ะ
จริงเขาเล่นอะไรนะสนับปะใช่ใช่ใช่
ผมมาเชใช่ไหม
ก็น่าจะเหลืออย่างเดียวเนาะเออขวานหรือมาเชก็ได้เลือกเลย
อามาเช
ขวานแล้วไม่ตัดไม้ลูกอะ
ขวานกับมาเชนี่คือต่างไหมหรือว่าเหมือนกัน เหมือนกันต่างแค่รูปลักษณ์
ไอ้ damage มันกากใช่ไหมที่น่ะมาเชีย
ใช่ครับ
กากต้อง
ตัวมีโอกาสขี้นี่ใช่ปะ
ที่ชุบนาที
ใช้ทิก
ที่ชุบ
ใช้ทิก
ได้ผม
ทิกกันเลยหน่อย
ตัวลำจัดเลยเวลาชุบอ่ะ
ฮะ
เมื่อวานเห็นโดนปาดอีโม
เอ้า
เราปั๊มเพนกับปัดเกาะพร้อมกันไม่ได้นะ
ปั๊มเพลงกับปัดเกาะพร้อมกันไม่ได้
แต่เกาะที่นี่ขึ้นช้าถูกไหม
ใช่ครับ
ไอ
ทีร้องแน่
พี่แชทขับอะไรกันน่ะคืออะไรครับ
โอ้พี่โอ้โอ้
พี่จ้อยเลขอะไรนะ
544
ก็น่าเลขอะไรนะ
450บอส
อย่าเพิ่งปัดก่อนนะ รอมันนับถอยหลังก่อน
ขอโทษปรับไปแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเผื่อมันรีเฉย
พี่จัดเราจะตีไม่สนอะไรเลยนะพี่โอเคไหม
ไม่สนไอ้ดูแค่
แม้กระทั่งคิงเราใช่ไหม
อะ
ไม่แต่คิงอ่ะดูเลยนะถ้าเกิดแบบออกวงไปมันอาจจะรีก่อน
ผมบ้าเลยนะผมบ้าเลยนะ
บ้าเลยบ้าเลย
กูว่าผิด
มันวาร์ป
พี่บูหาย
มันวาร์ปยังไงเร็ว
มาแล้วปวดมาแล้วเฮ้ยเขายิงแล้วเอ้ยเล่นแล้ว
ขวาปืนขวา
ดูหน่อยดูหน่อย
ผิดล้มล้ม
ลบลบลบที่ลบที่ลบ
ได้พี่โอ้คืออะไรอะระเบิดอะไรอะระเบิดตัน
ไอ้ปืนสองกระบอกอยู่ทับ
ใครตายบอกใครตายบอกใครตายบอก
เดี๋ยวขึ้นมาได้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 
ฝั่งล้มหมดแล้ว
ได้ปืนเขาได้ปืนเขาเราแยกกันมากเลยนะเว้ย
กลางเลย
ทำไมล้วงปืนหมดเลยมาทำไมเนี่ย
ตัดโดนไล่นะ
ขัดให้พี่ขัดให้ขัดให้
บ้านเราบ้านเราตายอยู่
มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางเยอะ
เออ
โดนเอาไปไม้โดนเอาไปจุ๊บก่อน
อยู่ข้างหลังบ้านครับ
โดนพี่จ่อย
เพื่อนจุ๊บเพื่อนจุ๊บเพื่อน
หลังบ้านลมเยอะนะ
โดนล้วงปืนโดนล้วง
ดันมาเล่นบ้านเขาหน่อย
ตายตายอารมณ์ตายแล้วตายแล้ว
ผมเอาไปหนึ่งแล้วเอาไปหนึ่งแล้วนะตายไปหนึ่ง
เอายังเหรอตามเลยตามเลย
ทางนี้ทางนี้ขวาขวานี่ขวาไกลโดนนึง
เอ้าชุบไม่ได้
จะศพน้อยจะศพน้อยจะศพน้อย
บ้านเขาบ้านเขาบ้านเขาดับหน่อยปืนอยู่ซ้ายปืนอยู่ซ้ายมึงโฟกัสปืนดิ
ด้วยนะกักศพเขาด้วยนะ
จบนะขี่มาเชนะขี่มาเชนะปืนตายปืนตายปืนตายไม่ต้องยิงไม่หน้ากากลิงนะไม่ต้องยิงหน้ากากลิงนะมาเชหน้ากากลิงนะไม่ต้องยิงนะ
ไม่ยิงละไม่ยิงละมันมีวาเชสองตัวหน้ากากลิง
เนี่ยตัวที่
บ้านหน่อยเล่นหน้าบ้านหน่อย
เนี่ยตายแล้วตายแล้ว
ตายเองตายเองตาย
อ่ะโลโดน
ยิงตายยิงตายยิงตายออกมายิงตายออกมา
หน้าบ้านอ่ะเลือดรถ
พี่โรมเป็นควีนใช่ไหม
ถ้าเขาแหลมมาเก็บได้
มาเชตัวนี้เป็นควีนเป็นควีน
เก็บเกาะกลางแมปหน่อยเก็บเกาะกลางแมปหน่อยไม้ไปเก็บดิไม้ไปเก็บเลยไม้ไปเก็บเลย
ไอ้
ไอ้ป้อมแล้วไอ้เนี่ยกาจังหวะอีกสัก10 วิเนี่ยยิงแล้วเอาควีนเข้าไปซ้ำได้นะแบบก่อนเลยเนี่ยควีนเลื่อนไม่ลด
รอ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 ด้วยรอ
มาขวาแต่นะพี่
บูพี่บูบ้าพี่บู
มาขวาพี่บอกมาขวาพี่
เกือบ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 
รถเนี่ย
วาบแล้ววาบแล้วกูน่ากลัวมาก
วาไปทางไหนอะพี่บู
ออกมาแล้วนะ3 คนออกมาแล้ว4 คนนะ
พี่บูวาไปทางไหนอะ
ขวาวามาทางขวาขวาน้ำเงินขวาเองต้องไปซ้ายนะไม่ตอนนี้เขาออกมาประมาณ 4-5 คนนะ
ใครตายอ่ะ
เขาออกมา
ขวาแล้วน่ะใครอ่ะ
เลมันโง่มันไม่รู้ว่ามันโดนไฟตายน่ะ
ผมก็
ไม่ลดแล้วนะไม่ลดแล้วนะไม่ลดแล้วนะเรื่องไม่ลดแล้วนะอยาก
ชนเลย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 
ลมนะโดนยิงปืนยิงนะสวยระเบิดวงไฟ
เขาจะล้วงนะเขาจะล้วง นะ
ปืนไปกลางหมากกลางหมากกลางสนาม
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
หลอนซับปืนอ่ะกลางสนาม
อยู่กลางไปอยู่กลางไปอยู่กลาง
ตายขวามือ
เพื่อนตายเพื่อนตายเพื่อนตายเล็กหลังเข้า
ให้ขัดให้ไปเลย
ผมปีนไม้พูอยู่ขวาสองกระบอกสองด้ามเลย
ตาย
ยังไม่พูอยู่ขวาสองด้ามเลยปีนอยู่
ปล่อยมีดพี่ปล่อยมีดปล่อยมีดปล่อยมีด
แต่หยงอะไรเนี่ยโดนล็อกโดนบล็อก
คนนี้ปืนคนนี้ปืนคนนี้ปืน
เลสกลับไปทิ้ง
เฮ้ยยิงตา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 ยออกมายิงตาย
ไอเลสตัวนั้นกลับไปทิ้งเลส
ออกมาออกมาคิงหัวลิงนะ
ทิ้งกลับไปทิ้ง
ตายออกมายิงตาย
เออเลือดล้นเลือดล้น
ไปที่เดิมเหรอพี่
เออไม่เออทิ้งใกล้ก็ได้อันนั้นตัวคิง
โอเค คิงเนาะ
เอาทิ้งเอาทิ้งดีดิเอาทิ้งเอาทิ้งใกล้ๆไปเลยไปเลยไปเลยเออไปเลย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 นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เลสตาย
พี่เลสฟรีจัดเลย
ตอนนี้มันก็ยังไม่รู้เนี่ยว่ามันโดนเผาเนี่ยเวลามันเข้าไปตอนคิงตายเนี่ยมันก็ไม่ปั๊มยาเนี่ย
เราเหมือนเดิมเราตรงกลางก็ได้รอบเนี้ย
อะไรอ่ะพี่
ตรงกลางก็ได้มาวัดตรงกลางก็ได้เลย
เอาได้เหรอ
วัดได้ก็ตรงกลางวัด
กดถึงเหรอ
ฮะ
กดถึงเหรอ
มาได้มันวาร์ปได้
มันวาร์ปได้ทั้งแมปอะมันวาร์ปได้หมด
ไม่ลดแล้ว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 นะไม่ลดแล้วนะ
มาพร้อม
พี่บูไปไหนพี่บูไปไหน
ปืนอยู่ขวานะปืนอยู่ขวานะ
ซ้ายพี่จะไปซ้ายน้ำเงินเองต้องไปขวานะ
โอเค เขาบอกว่ามาไปแล้วนะ
โอ้ยเยอะมากเดี๋ยว
โดนเต็มเลย
เขาจะล้วงปืนนะเขาล้วงปืนนะเขาล้วงปืนนะ
ผมเอาปืน
เขามาปืนนะเขาส่งปืนนะ
เลยร้อนด่วนเลย
เอาแล้วโดนแล้ว
ปืนสองตัวอยู่ซ้ายปืนสองตัวอยู่ซ้าย
หน่อยช่วยล้างหน่อยช่วยล้างหน่อย
เดี๋ยวยิงปืนให้ได้เดี๋ยว
ขึ้นมาขึ้นมา
เดี๋ยวผมช่วยเสีย
เดี๋ยวพี่ตั้งคอยอยู่นะกลางสนามคนนึงไม่ก็
ไปหลังเข้าหลอด
ปืน
ตายตายตาย
ตายตาย
ชุบให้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 
ชีชุบกันชีชุบ
ปืนเห็นปืนไหมมาซ้ำปืนหน่อย บอลซ้ำหน่อย
ค้ำศพไว้
เราจะออกนะ
สวยพี่สวย
ไปทีสวยสวย
คิงออกคิงออกคิงออกนะคิงออกคิงตายแล้ว
ปืนปืนปืน
ตายยิงตายยิงตาย
ออกมาออกมาออกมา
แต่ด้านล่างมันมีอะไรมียาเหรอพี่ด้านล่างอ่ะมียานะ
ครับต้องตัดรูนหน่อยนะเก็บไปเลยเก็บไปเลย
เก็บเลยพี่เก็บเลยเก็บเลยใครอ่ะเก็บหน่อยดิมันคืออะไรอ่ะ
ตัดไปเลยน้องถ้าเป็นเทนเก็บตัดไปเลยมันจะได้เกิดอันใหม่ ถ้าเป็นเกาะค่อยเอาให้ไหม
อ๋อเริ่มเข้าใจวิธีการเล่นละ
ของมีอยู่ของมีอยู่
ลอง
ร้อยกว่าตัว
หายยังอ่ะ
ยังดูอยู่
มันนึกว่าเลือดลด
ไม่หาย
หลอดข้าวดีกว่า
ถ้าเกิดวงมันหายเหมือนไอ้หัวกะโหลกผมจะหายปะถ้าเกิดจริงเกิด
หัวกะโหลกจะอยู่แค่1 นาทีครับ
เอองั้นอันนี้หายละ
หายกัน
ดูอ่ะ เลื่อนหายละเลื่อนหายเลื่อนหายแล้วเลื่อนหายแล้ว
ใส่เลยใส่เลย
มาเข้ามาหน่อย ล้มหมดล้มหมดเข้าบ้านมากลาง
เฮ้ยปีไม้หน่อยปีไม้หน่อยปีไม้หน่อย
มาตรงกลางนะ
บ้านว่า
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวา
ไม่ตาย
วิ่งนะวิ่งนะ
กลางสนามกลางสนาม กลางสนามเลย
นะ จับเลยจับเลยจะหมดแล้วจะหมดแล้วอีก10เป็น10
มาหน้าบ้านหน่อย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 
อยู่หน้าบ้านนะ
เพื่อนตายเยอะนะ
หน้าบ้านไม่ได้เล่นเลยนะ
ตายปืนตาย
เพื่อนตายบ้านเขามาอุ้มชุบหน่อยนะเพื่อนตายบ้านเขาอุ้มชุบหน่อย
อุ้ย
ตัวคิงตัวคิงออกมานะตัวคิงนะชุบอยู่ตัวคิงเขาชุบอยู่คิงเขาชุบอยู่คิงเขาชุบอยู่อยู่ตรงกลางเลยตรงแท่น
ตายตาย
มาฉีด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 มา
ถีบให้พี่มาถีบไม่ได้อะมาเชียร์
กดไปหน่อยเร็วเร็วเร็วพี่โดนยิงไม่ลุกเลย
ปืนไม่ลงวะ
ตายตาย
โทษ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 เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้
คิงตายแล้วนะคิงตายแล้วนะคิง
เอ้ากูตาย
ดูเลือดด้วยนะ ว่าแหละ
<laughs> ลืมดูเลือด
เปอร์กับไม้บนมือนี่น่าจะเป็นของคู่กันแล้วนะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
เล็
ไม่ได้พี่ตรงนี้
เอ้ยชุบเพื่อนกันดิ
ไม่ได้พี่
เล่นไปเล่นไปเล่น
ไม่ไหนเรียนออก
ปืนล้ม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  ล้มอีกล้มอีก
ล้มเยอะด้านออกมาได้ปะล้มอีกล้มอีกล้มอีก
ดันขึ้นไปดันขึ้นไป
ได้มาแล้ว
ล้มนะล้มนะ
ตรงกลางอ่ะ
ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลย
เขายิงอ่ะ
ดันขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเลย
ตายปะ
เราโดนปืนยิง
ตายโดนชุบตาย
โดนยิงนะ
ลองนะมีดมานะ
มีดมา
ตายแล้ว
ช่วยพี่เดียวหน่อย
ไปป้าหน่อย
เพื่อนตายเพื่อนตาย
ตาย
ขวาลมนะขวาลม
เออเจ็บ
คิงอยู่ตรงนี้คิงอยู่ตรงนี้
คิงอยู่ตรงนี้เลือดกูลดผับ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ปืนด้านซ้าย
เข้าหลังเข้า
เอาหัวด้วย
ปืน
เข้าวอหน่อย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 เอ้ยเดินตาม
เช็คไอเช็คเลือดบ้านเขาหน่อยมันลดไหม
เฮ้ยเขามาล้วงปืนเขามาล้วงปืนนะ
ขวาเยอะขวาหน่อยรับขวารับขวาช่วยเพื่อนหน่อยรับขวาช่วยเพื่อนหน่อยรับขวาช่วยเพื่อนหน่อยขวาช่วยเพื่อนหน่อย กักศพคนนึงกักศพคนนึงมันตายบ้านเขาไปสองตัว
เอ้ยกลางสนามกลางสนามบ้านเราบ้านเรากลางสนามบ้านเรา
มันแอบชุบใต้หลุมนะแอบชุบใต้หลุมนะแอบชุบใต้หลุมนะ
ลงปืนให้หน่อยลงปืนให้หน่อยเห็นปืนไหม
ตายตายตายอีก
ลงปืนหน่อย
หลังบ้านเขาไม่ทัน
โอ้
ตาย
ได้โดน damage เพื่อน เว้ยเสียงไอ้ต๊อดนี่หว่าเสียงเพื่อนผมนี่หว่า
อยู่ต่ำกว่าเขาไม่ตาย
เฮ้ยอ๋อเอ้ามันมี trick นี้เหรอ trick นี้ใช้ได้
เดี๋ยวออกให้ครับเขาตัวบั๊กเขาตัวบั๊กเขา77ผมตัวบั๊กนะผมแจ้ง777ก่อนนะ ตัวบั๊กครับ
ตายตาย
ครับ
อ๋อมันซ้ำแบบไอ้มุมมองแรกได้ใช่ไหมพี่
ทำได้
มาเชียร์
ถ้าทำติดอ่ะ ถ้าทำติดก็ทำได้
ทำได้แต่ไม่มีใครทำแค่นั้นเอง
ขวานี่ใครอ่ะเนี่ยข้างบน
ตัวบั๊กเขาตัวบั๊กคนนั้นอ่ะ
ตายสอง ตายสาม
ทีบให้ได้ทีบให้หน่อย ทีบ
มันเนี่ยตัวเขานิ่งเนี่ย
ศพเขาหน่อยครับเขาตายในบ้านเยอะกักศพเขาหน่อย
ปล่อยเล่น
เกิดเขาเกิด
คิงตายนะคิงตายนะ
เออเลื่อนรถเลื่อนรถเลื่อนรถพี่เลสรอพี่เลส
ท่อคนหนึ่งนะท่อซ้ายบ้านเราอ่ะ
เอากูหน่อย
คิงตายคิงตาย
เฮ้ยมาเช็คหลัง
ข้างหลังมาเหรอ
ไม่บักเลย
แต่ผิดคน
ไม่ได้เล่นเลยโดนยิงกดไม่หยุดเลยวะ
มันอ่ะจริงมัน
พี่เลสช่วยด้วยพี่เลสเอ้าพี่เลสช่วยหน่อยพี่เลสช่วยด้วย
ฝั่งซ้ายนะเขาชุบคิง
ไม่ช่วยหรอก
เขาชุบคิง
ขวา
ไม่ใช่ตอด
ขวานะขวาโน่นนะ
มึงล้มซะ
รถอยู่ไม่เกิดนะ
เลื่อนรถเลื่อนรถ
รถอยู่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 รถ
อยู่พี่ผมปืนหน่อยดิปืนจะตายแล้วปืนตาย
ปืนตาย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 
รถอยู่รถอยู่ปะพี่ตรงไป
ไม่รถไม่รถไม่รถ
รถรถอยู่รถรถรถ
ไม่มองไปไหนไม่มองไป
มึงอยู่ข้างนอกเมโลดี้เลสไอ้เหี้ย
นิดมั่วจ้ะ
เพื่อนเราตายหนึ่งคนบ้านเขานะ
เฮ้ยเขาวัดมากลางสนาม
ไม่รถแล้ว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 
รถแล้วพี่ต้องไปดูเขาไปดูหน่อยไปดูหน่อย
เด็ก
กลางสนาม
เปิดให้เปิดให้หน่อย
ไม่ต้องมากลางเยอะไม่ต้องมากลางเยอะไปรับหน้าไว้รับหน้าไว้ ไม่ต้องมากลางเยอะ
ไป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 
เฮ้ยโดนยิงกดด้านซ้ายดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
โชว์โชว์
ไม้เขาเยอะด้านซ้ายอ่ะ
ล้มปืนล้มแล้ว
ปืนอยู่ปืนอยู่ซ้าย
ไม้เขาตายไม้ปูตายเอาไปหน่อยด้านซ้าย
อยู่ขวาบ้านเราอยู่ขวาบ้านเรา
ตายอีกตายอีกให้เอาไม้ปูไปหน่อยสวย ขวาขวาขวาดูขวาหน่อยขวาเยอะมากเยอะขวาเยอะมาอยู่ไอ้ปืนหลัง
ตายหนึ่งปืนเขาตายหนึ่งนะ
มานะพี่มานะเฮ้ยอึด
ตายเยอะนะพี่จ่อยตายพี่จ่อยหน่อย
เขาตายเลยไปเก้า
ตามคนสองนะปฏิธาม
ตายบ้านเขาเยอะนะ
เลื่อนรถนะเลื่อนรถนะ
สี่คนเลยเพื่อนตายบ้านเขาสี่คน
เอ้ยครบหน่อยดิครบ
เจ็บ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 
ไปหรือเปล่า
ตายบ้านเขาเพื่อนตายหนึ่งคนใช่ปะ
มาละมาละ
ดึงกลับมาได้ไหมดึงกลับมาได้ไหม
เลือดไม่ลดแล้วนะเลือดไม่ลดแล้วนะเลือดไม่ลดแล้วนะโอเคพี่ต้องกวยไประเบิดตรงกลางผมหน่อยพี่ ยิงสนับกับไม้หน่อย
คิงออกมาแล้วนะคิงจะออกมาแล้วนะคิงจะออกมาแล้วนะ
เขาชุบแล้วนะเขาชุบอยู่เหรอ
เขาชุบแล้วนะพี่
ตายไม่ตายไม่ตายเล่นเลย
ไม่ลง
อุ้ย
ยิงขัดมายิงขัด
ปืนอยู่ขวานะปืนอยู่ขวา
ยิงขัดไว้
ปืนอยู่ขวา
เลี้ยวหลังมาเลี้ยว
หลอดใต้ดินหลอดใต้ดินหนึ่งตัวและใต้ดินหนึ่งตัว
ปืนอยู่ขวาปืนอยู่ขวาสองกระบอกเลยปืนอยู่ขวาสองกระบอกเลย ปืนอยู่ขวาสองกระบอกเลย
ปืนตายหนึ่งปืนตายหนึ่ง
บ้านเราลงแล้วนะ
เพื่อนตายปะเนี่ย เฮ้ยเพื่อนตายปะเนี่ยเอ้า ไม่ตาย
คิงตายคิงตายคิงตาย คิงตายคิงตายคิงตาย
เอาคิงตายคิงตาย
คิงตายคิงตายอุ้มกูโดนยิงช่วยด้วย
ทำไมมันเล่นยากจังอ่ะ
อุ้ย พี่มองออกมาพี่มอง พี่มอง
ดึงแขนกูไป
กลัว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 
ดึงแขนกู
ผมได้บัฟอะไรวะเมื่อกี้
ได้ buff ถ้าคุณเป็นเบี้ยคุณฆ่า queen
โอ้เหมือนแบบว่าอันนี้เลยอ่ะยืนเฉยๆอ่ะ
ถ้าฆ่า queen ตายก็จะตีแรงถ้าฆ่า knight ตายก็จะวิ่งเร็วถ้าฆ่า rook ก็จะกัน stun
มันแบบ
เดี๋ยวไปไล่ลำอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ ดูดิยืนชิวเกิน
ไม่ได้บอก role อ่ะมันอยู่ที่ว่าคุณสุ่มฆ่าโดนตัวไหนอ่ะ
เข้ามาเข้ามา
รถอยู่รถอยู่รถอยู่
เอ้ารถ
รถอยู่รถอยู่
เอ้าไอ้ที่แรกกูวิ่งเข้าไปตั้งนานไม่รถ
เลยดิ
มดมงโรนโดจัด
ไม่ลดแล้วนะไม่ลดแล้วนะไม่ลดแล้วนะพี่จ่อยบ้านหน่อยพี่ ไปเลยไปเลยลำลำลำ คืออะไรพี่จ่อย
เดินซ้ำซ้ายนะเดินซ้ำซ้าย
ได้ศพปืนได้ศพปืนได้ศพปืนมา
กาศพด้วยนะกาศพด้วยนะกาศพด้วยนะ
ขวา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 เยอะขวาเยอะหรอ
ไปอีก ไปอีก ไปอีก
ไม่
ไม่จุไม่จุไม่
มันได้พอดี หยิบให้หยิบให้เนี่ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ได้ได้
ระเบิดแตกขวาบนนะ
ขวาบน ปลาอัดเข้าไปข้างในได้ไหม
มันจะปาติดวาร์ปอ่ะ
อ๋อ
เขาหน้าสั่นได้
นี่ทีก็อีโก้เลย
เอ้า มีคนแหลม ใครแหลมอะไรครับ
อุ้ย
ไปสุดท้าย
ตาบอด
เอ้ย เอ้ย
ปืนวิ่งเร็วจัง มองไม่เห็น
ปาเข้าไป ปาเข้าไป ไอ้เหี้ยเพียบเลยปา ไอ้เหี้ยเพื่อนตาย
สนุกอยู่นะ โอ้ดู
เก้าคืนโบน้องงงด้วยมา
ขอบคุณค่ะ
พี่มาพี่อโรนเอาไป21
อะไร99คืนบอลด้วยครับ99คืนบอลด้วยครับ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กริ๊งกริ๊งและสมัครสมาชิกเพื่อเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ